น้อง สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ไปอีกวันที่กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ ขอแถลงผลการจับกุม ต้องเรียนทราบว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเป็น เป็นเรื่องที่ ที่ทางผู้กำกับ ของนะครับในในทีมงาน ฝ่ายสืบสวนเนี่ยครับไปตรวจสอบ พื้นที่ในกรุงเทพทั้งหมดนะครับ ที่สถานประกอบการที่มีกลุ่มเสี่ยงเกี่ยวเรื่องการค้ามนุษย์นะครับ โดยเฉพาะร้านคาราโอเกะนะครับที่อยู่ บริเวณรอบชานเมือง ส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ไปเก็บรายละเอียดมาไว้ในฐานข้อมูลของกองกับ ทุกกองทุกกองทุกนครบาลนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า ร้านนี้ก็เป็นร้านหนึ่งที่ที่อยู่ในฐานข้อมูลของท่าน พันเอกทิติพลโตเหมือนของเราผู้กำกับหนึ่งของเรานะครับ แล้วก็มีการเฝ้าติดตาม พฤติการของร้านร้านที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้นะครับ จุดนี้ก็คือร้าน คาราโอเกะอยากขายนะครับที่ร้านคาราโอเกะอยากขายนะครับอยู่บริเวณปากซอยเพิ่มสินตรวจสอบ มาโดยตลอดนะครับก็ทราบว่าร้านนี้มีพฤติกรรมที่ นำเด็ก มา มานั่งดิ้งนะครับแล้วก็มีการขายบริการกับแขกทั่วไป นะครับเจ้าที่ชุด สืบสวนก็ได้เป็น อำพรางเป็นนักเที่ยวทำการล่อซื้อ โดยโดยลงประจำวันโทรศัพท์ใช้ในการล่อซื้อนะครับในครั้งนี้ตกลงราคาใน ราคาคนละ ก็ก็ได้ส่วนแบ่งในส่วนค่าตัวของเด็ก แบ่งหน้าที่กันทำนะครับและมีเด็กในร้านอีกห้า ห้าคนนะครับที่มีพฤติกรรมในการ ขายบริการให้นักท่องเที่ยว ที่จะมาซื้อ ทั่วไปนะครับอีกห้าคน ก็ได้มีการล่อซื้อแล้วก็มีการส่ง เหยื่อซึ่งปรากฏว่าเป็นนางสาวเออายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวศรีสะเกษนะครับ สอบประวัติในการล่อซื้อ พบที่นางรังสิมาดนทาที่ที่ใช้การล่อซื้อก็อยู่กับตัว ตัวคุณรังสิมาด้วยนะครับ ส่วน อีกข้อหาว่ามั่วสุม นะครับ แล้วก็ดำเนินคดีส่งที่สน.บางเขนก็คือนะครับอีกห้าคนที่เสี่ยง เจ้าที่ของเราได้มีการไปตรวจสอบ มาโดยตลอดนะครับอยู่เนืองๆนะครับ เราจะมีฐานข้อมูลเก็บไว้ทุกนครบาลนหนึ่งถึงนเก้านะครับเพื่อเพื่อไว้ในการ ดำเนินการ ป้องกันและปราบปราม นะครับ แล้วก็ขอฝากเตือนผู้ประกอบการร้านคาราโอเกะต่างๆนะครับที่มีพฤติกรรม นำเด็กมาขายบริการให้กับนักท่องเที่ยวนะครับเรามีข้อมูลอยู่ในมือพร้อมที่ มีการตรวจสอบอยู่ตลอดเวลา ทุกเดือนนะครับเราจะมีการลงไปตรวจสอบในพื้นที่ทุกเดือน มีการระดมกวาดล้าง ในเคสเรื่องการค้ามนุษย์เดือนละสิบครั้ง สิบวันเป็นอย่างน้อยนะครับตามนโยบายของท่าน
เขาขึ้นมาโรงเรียนกยศนะคะ เขาไม่มีงานทำแล้วก็คือเขาหนีออกจากบ้านมานะคะไม่มีใครดูแลเขา ก็เลยมาของานทำ
เขามาขอพูดว่าไงอ่ะ
ก็ไม่เขาไม่ได้บอกนะคะคือเขาเห็นว่าเขาไม่มีที่ไปเพราะว่าเป็นคนจังหวัดเดียวกันนะคะ
ทำทำมานานยัง
ยังค่ะ
ครับ
แต่ว่าคือพี่น้องเขาเอามาฝากเขาเป็นหนี้หนี้เซลล์หนี้บัตรนะคะคนเขามามาอยู่ห้องใหม่ไม่มีค่าห้องนะคะ เขาก็เลยต้องมาอยู่ พวกเซลล์พวกอะไร
ก็เป็นเรื่อง
อยู่ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษ
คือน้องเขาจะรู้จักกับเพื่อนน้อง
ก็รับชวนกันปากต่อปาก
ไม่ใช่เป็นเด็กนักเรียนด้วยกันที่เขาอยู่เรียนแล้วก็พอดีแม่เขาเสียเขาไม่มีที่ไป
พ่อแม่เสียด้วยครับ
มีเอง
แต่เขาเขาเขาก็เอา
ต้องส่งโรงพยาบาล ตอนแรกเราคิดว่าเขาคือน้อง
ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับในในในส่วนเรื่องการดำเนินคดีนั้นเราให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายแน่นอนนะครับ เราให้ความเป็นธรรมทั้งผู้ถูกกล่าวหาและเหยื่อนะครับนะครับ ก็รับรับรองได้ว่าเรา บังคับใช้กฎหมายโดยเคร่งครัดอยู่แล้วครับแน่นอนนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์
เมื่อวาน
ครับ
ด้ามครบเลย